สวัสดีครับ พบกับ Premium Speakerphone แบรนด์ EPOS จาก Sennheiser รุ่น EXPAND SP สามสิบ และ SP สามสิบ ที นะครับ หลายท่านที่รู้จักแบรนด์ Sennheiser จะทราบถึงคุณภาพงานทางด้านเสียงที่ถูกใช้งานในระดับมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไมโครโฟน ทั้งแบบสายและไร้สาย หูฟังสำหรับงานสตูดิโอ และอุปกรณ์สำหรับ Professional Audio อีกหลากหลาย โดยปัจจุบันได้ขยายลายผลิตภัณฑ์ใหม่ เป็นอุปกรณ์ทางด้านเสียงสำหรับนำไปใช้ในองค์กรธุรกิจ เรียกว่า Business Solution และหูฟังสำหรับนักเล่นเกมโดยเฉพาะ เรียกว่า Gaming Headset โดยสายงานผลิตภัณฑ์ใหม่นี้จะผลิตออกมาภายใต้แบรนด์ EPOS นะครับ EPOS EXPAND SP สามสิบ Series เป็น Speakerphone ใหม่ล่าสุด ออกแบบมาเพื่อให้นักธุรกิจสามารถเปิดการประชุม Conference Call ได้ทุกที่ทุกเวลา ดีไซน์เนี้ยบ น้ำหนักเบา พกพาสะดวก ส่งมอบคุณภาพเสียงสนทนาคมชัดทั้งผู้พูดและผู้ฟัง โดยหากฝั่งต้นทางที่คุยกับเรา ใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพด้วยแล้ว จะทำให้เราได้ยินเสียงพูดของคู่สนทนา ผ่านตัวลำโพงออกมานั้น สมจริงเป็นธรรมชาติมากๆครับ แน่นอน คุณภาพที่ได้มานั้น Sennheiser ได้นำเอาประสบการณ์ทางด้าน Audio Sound ที่สร้างชื่อมายาวนานใส่ไว้ใน Speakerphone ตัวนี้ด้วย จึงทำให้ SP สามสิบ Series นอกจากจะใช้เป็นอุปกรณ์หลักสำหรับใช้ในการประชุมออนไลน์แล้ว ยังเป็นลำโพงไร้สายให้เราใช้ฟังเพลงได้ด้วย ถึงจะดูตัวเล็กๆ เสียงเบสอาจจะไม่ได้ลึกมาก แต่ในย่านเสียงกลางแหลมนั้นสามารถทำได้ดีมากๆเลยล่ะครับ ใครที่ชอบฟังเพลงดนตรีเพื่อผ่อนคลาย เช่นแนวดนตรีบรรเลงเบาๆ หรือแนวแจ๊สเพราะๆ เหมาะมากสำหรับช่วงเวลาพิเศษที่ใช้ในการพักผ่อนสมองได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ ในเรื่องของสเปคและฟีเจอร์เป็นยังไงบ้าง Bluetooth Version ห้าจุดศูนย์ ใช้ชิปเซ็ต Class หนึ่ง ทำให้ได้กำลังส่งของสัญญาณที่เสถียรมากๆ ระยะการใช้งานสามารถอยู่ห่างจากตัวเครื่องได้สูงสุดที่ ยี่สิบห้า เมตร โดยอุปกรณ์ที่ต่อใช้งานจะต้อง support Class หนึ่ง ด้วยนะครับ ซึ่ง บี ที ดี แปดร้อย Bluetooth Dongle ที่แถมมาในรุ่น SP สามสิบ ที จะเป็น Class หนึ่ง ด้วย ทำให้ครอบคลุมรัศมีการใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ มีแบตเตอรี่ในตัว เมื่อชาร์จเต็มจะใช้งานได้ สิบแปด ชั่วโมง มีไฟแจ้งสถานะการทำงานที่ปุ่มต่างๆของตัวเครื่อง เช่น ปุ่ม volume ปุ่มรับสาย วางสาย ทางด้านคุณภาพเสียง มีไมโครโฟนที่ทำหน้าที่รับเสียง สอง ตัว ทำงานร่วมกับระบบ ดี เอส พี ที่พัฒนามาเพื่อช่วยลดปัญหาเสียง Echo และรับเสียงแบบสวนทางได้ พร้อมกันจากหลายทิศทางได้อย่างราบรื่น แต่ในสถานการณ์การใช้งานจริง ต้องขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันที่เราใช้ด้วยนะครับ และ network ในขณะนั้นต้องใช้งานได้ปกติด้วย ด้านการรับฟัง ตัวลำโพงจะทำงานใน สอง โหมด โดยขณะที่ใช้งาน conference ระบบจะปรับเสียงเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงพูดสนทนาชัดเจนที่สุด โดยจะทำงานที่ความถี่เสียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ ถึง เจ็ดจุดห้า กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นช่วงความถี่เสียงที่ดีที่สุดสำหรับใช้ในการสนทนา แต่เมื่อเรานำมาใช้ในการเปิดเพลง ตัว เอส พี สามสิบ จะปรับความถี่เสียงให้อัตโนมัติ เปิดช่วงความถี่เสียงที่กว้างขึ้น รองรับรายละเอียดของเครื่องดนตรีต่างๆให้มากขึ้น โดยจะตอบสนองความถี่อยู่ที่ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ นะครับ ย่านเสียงที่กว้างขึ้น ส่งผลทำให้เรารู้สึกว่าเสียงเพลงนั้นเพราะ ด้วยความที่รายละเอียดเสียงต่างๆ นั้นถูกถ่ายทอดออกมาได้สมจริงมากขึ้นครับ มาดูอุปกรณ์ที่ให้มาทั้งหมดของ เอส พี สามสิบ และ เอส พี สามสิบ ที ต้องบอกว่าดีไซน์ออกมาได้สวยหรูดูดีเลยล่ะครับ ฝาครอบลำโพงเป็นงานสแตนเลส ตัดกับตัวบอดี้สีดำ ที่ซ่อนไมโครโฟนไว้ภายใน สอง ตัว ใช้ทำหน้าที่รับเสียงพูด ตำแหน่งโลโก้ เอ็น เอฟ ซี จะเป็นจุดที่เราสามารถเอามือถือที่มี เอ็น เอฟ ซี มาแตะตรงนี้นะครับ เพื่อทำการเชื่อมต่อกับตัว เอส พี สามสิบ ได้สะดวกรวดเร็ว แต่ถ้ามือถือไม่มี เอ็น เอฟ ซี ให้ไปใช้การเชื่อมต่อผ่านเมนู Setting ของเครื่องโทรศัพท์ แล้วทำการค้นหาอุปกรณ์บลูทูธ โดยที่ตัว เอส พี สามสิบ ให้กดปุ่มโลโก้บลูทูธตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าสู่โหมด Pairing สายเคเบิลที่ติดมากับ เอส พี สามสิบ เป็นสาย USB-C และที่ดีงามเลยนะครับ EPOS เขาจัด USB-A adapter มาให้ด้วย ทำให้ใช้งานได้กับโน้ตบุ๊กทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ได้ อีกรุ่นที่มาพร้อมกันกับ EXPAND SP สามสิบ คือ เอส พี สามสิบ ที ผลิตออกมาเพื่อใช้งานกับ Microsoft Teams ในการทำงาน Conference Call ซึ่งเป็นแอปในการประชุมที่มีผู้ใช้งานเป็นอันดับต้นๆของโลก อาจเพราะมีฐานลูกค้ามาจากองค์กรที่ใช้ Microsoft Office อยู่แล้วด้วยนะครับ โดยทั่วไปฟีเจอร์ของทั้งสองรุ่นนี้จะเหมือนๆกันนะครับ จะมี สอง เรื่องที่เป็นจุดเด่นของ เอส พี สามสิบ ที ที่แตกต่าง ข้อแรก การเชื่อมต่อใช้งานที่ง่ายขึ้นและไกลขึ้นด้วย บี ที ดี แปดร้อย Bluetooth Dongle ที่แถมมาให้ในแพ็กเกจ จะถูกเก็บซ่อนอยู่ใต้เครื่องแบบนี้ ใช้งานง่ายและสะดวกมากครับ แค่เปิดการทำงานของตัว เอส พี สามสิบ แล้วเอา dongle เสียบเข้าที่ ยู เอส บี port ของโน้ตบุ๊ก เราก็สามารถสนทนาผ่าน speakerphone ได้ โดยไม่ต้องหาเมนูเชื่อมต่อให้ยุ่งยากเลยล่ะครับ ฟีเจอร์ที่ สอง ของ เอส พี สามสิบ ที คือจะมีปุ่มกดตัว T ตรงนี้ มีไว้เพื่อเป็นทางลัดเข้าสู่ Microsoft Teams ซึ่งช่วยในเรื่องของความสะดวก เพียงกดปุ่ม T หน้าจอ Microsoft Teams จะเด้งขึ้นมาพร้อมใช้งานในทันทีครับ สำหรับรุ่น เอส พี สามสิบ นะครับ สามารถต่อใช้งานได้ทั้งสาย ยู เอส บี และตัว Bluetooth ของตัวเครื่องเอง โดยใน Channel หนึ่ง เราจะทำการเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี กับโน้ตบุ๊กนะครับ
Device one connected.
ตอนนี้ตัวโน้ตบุ๊กกับตัว เอส พี สามสิบ ทำการต่อใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้ในอีกหนึ่งช่องสัญญาณของตัว เอส พี สามสิบ เราสามารถเชื่อมต่อผ่านมือถือได้ด้วยสัญญาณบลูทูธนะครับ ผมจะทำการเชื่อมต่อตัวมือถือเครื่องนี้ ใช้งานร่วมกับตัว เอส พี สามสิบ นะครับสำหรับการ pairing เราจะ pairing ผ่านตัว เอ็น เอฟ ซี นะครับสำหรับมือถือที่มี เอ็น เอฟ ซี แบบนี้นะครับ แตะที่ตำแหน่ง เอ็น เอฟ ซี อันนี้ทำการ pairing อยู่นะครับ
Device one connected.
ตัว เอส พี สามสิบ แจ้งการ connect เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมือถือเครื่องไหนที่ไม่มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ ให้ทำการ pairing ผ่านตัวเมนู setting ของตัวเครื่องนะครับ เข้า setting เลือก Bluetooth ในขณะที่ตัวเครื่องทำการค้นหาอยู่ เรากดปุ่ม Bluetooth ที่ตัว เอส พี สามสิบ ค้างไว้นะครับ อันนี้จะเป็นการเข้าสู่โหมด pairing นะครับ หลังจากที่ตัวมือถือเจอ เอส พี สามสิบ แล้วนะครับ กดทำการเชื่อมต่อ
Device two connected.
ทำการ Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ ในขณะทำการประชุมผ่าน Zoom ผมจะทดสอบฟีเจอร์การ Merge Call ให้ดูนะครับ คือการรวมสายสนทนาของทั้งฝั่งโน้ตบุ๊กเข้ากับมือถือผ่าน เอส พี สามสิบ ต้องทำยังไง อ่าสวัสดีครับโอ๊ต
สวัสดีครับ
ทดสอบได้ยินเสียงชัดเจนไหม
ได้ยินเสียงชัดเจนครับ
เดี๋ยวพี่จะลองพูดทดสอบเสียงนะ เดี๋ยวจะใช้เสียงที่สนทนานี้เอาไว้บันทึกเรามาฟังกลับกันอีกที ทดสอบหนึ่ง
ครับผม
สองสาม สี่ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้จะเป็นเสียง
ได้ยิน
ที่ได้จากตัว เอส พี สามสิบ นะครับ
ได้ยินชัดเจนครับผม
ครับ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวเราจะทดสอบการ merge call กันดูนะ อ่า นี้เดี๋ยวผมจะโทรหาคุณเอสผ่านมือถือ ไม่รู้คุณเอสว่างอยู่หรือเปล่านะ ฮัลโหลเอส เดี๋ยวพี่จะทดสอบตัว เอส พี สามสิบ นะ จะทำการ merge call ร่วมกับโอ๊ตนะ
ครับ
ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม เราทำการ merge call ด้วยการกดปุ่มรับสายค้างไว้นะครับ
Calls merged.
ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหลครับ
อ่านี่ได้ยินคุณเอสนะโอ๊ต
ได้ยินครับ
คุณเอสครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับได้ยินครับคุณโอ๊ต
อ่าได้ยินชัดไหมทุกคน
ครับ
ชัดเจนครับ
ได้ยินชัดเจนครับ
อันนี้จะเป็นการรวมสายของทั้งฝั่งมือถือเข้ามาอยู่ในการประชุมผ่านซูมนะครับ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ได้ยินชัดเจนครับ
คุณเอสคุณเอสลองพูดหน่อยเลยครับ
ครับหนึ่งสองสามสี่ครับ
อ่า
ได้ยินชัดเจนครับทั้งคุณเอ่อหัสวรรณแล้วก็คุณเอสครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับเอสเดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับ
ครับผม
ครับ
ได้ครับ
Calls unmerged.
ครับตอนนี้เราก็วางสายสนทนากับคุณเอสนะไปแล้วนะครับตอนนี้จะเหลือการประชุมผ่านซูมตามปกติ ครับคุณโอ๊ตยังอยู่นะครับ
ครับยังอยู่ครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากงั้นเท่านี้นะโอ๊ต
ครับผมครับ
สุดท้ายขอฝากทิปเพิ่มเติมไว้ให้อีกนิดนะครับ หนึ่ง การ restore เครื่อง ถ้าเครื่องมีปัญหา หรือการตั้งค่าต่างๆผิดพลาดไป เราสามารถทำการรีเซ็ตระบบกลับคืนค่าโรงงาน ด้วยการกดปุ่ม Mute พร้อมกับปุ่ม Multifunction ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ จนเครื่องรีสตาร์ท
Factory reset.
แบบนี้นะครับ สอง วิธีลบรายการเครื่องที่เคยเชื่อมต่อกับตัว เอส พี สามสิบ ในกรณีที่เราแชร์ เอส พี สามสิบ ให้เพื่อนร่วมงานเข้ามาเชื่อมต่อใช้งาน ประวัติการเชื่อมต่อของโทรศัพท์เหล่านั้นจะเก็บอยู่ใน เอส พี สามสิบ ถ้าเครื่องเหล่านั้นไม่ลบ เอส พี สามสิบ ออกจาก Device List ของเขา เมื่อเข้าอยู่ในรัศมีทำการก็จะสามารถเชื่อมต่อได้นะครับ เราสามารถลบรายการเครื่องที่เคยเชื่อมต่อ โดยการกดปุ่ม Multifunction พร้อมกับปุ่มบลูทูธค้างไว้ จนได้ยินเสียงแจ้งเตือน พร้อมกับมีไฟ แอล อี ดี กระพริบสี ฟ้านะครับ
Pairing list cleared.
แสดงว่ารายการต่างๆได้ถูกลบเรียบร้อยแล้ว แบบนี้นะครับ